นั่นไง เห็นแล้วนะ
ไม่ขี่ไปแล้ว เขาจะอยู่คนเดียว เขาจะถ่ายรูปเดียว
Dapat dalawang paa.
Kailangan ko sumandal dito.
ถ่ายคลิปอยู่
Doon ka, Mel. <laughs> Doon ka.
Sige na.
ทีละคนเลยนะ เออ
ไม่ได้
เอาเหรอ ตัวเองมี ต้องลุกใช่ไหม
ติด เออ
เออ ลุกทีละคน ไม่ตรงกลางก่อน
ถ่ายรูปก่อน
พ่อ เดี๋ยวก็ร่วงหรอก
เอาอีกรูป หนึ่ง สอง สาม
เอาข้างเดียวอย่างนี้นะ ใช่ไหม
อย่างนี้ลูก เดียว
เห็นหัวแน่นอน
พ่อมาดิต่อคิวลง ดูทางหน่อย
โอ้ยเงา
เดินไปทางพุ่นแล้วมันต้องไปต่อแถวทางพุ่นแล้ว
โอ้คิวคนนี้
ฮัลโหลเอ้ยบอกไอ้ที่เปิดหน้าร้านหน่อย ลูกค้ารออยู่หน้าร้านน่ะร้านจอน่ะ ไปน้ำยังลูกค้ารออยู่ โทรตามเมื่อกี้เนี่ย
เราจะไปเข้าแถวไหน
ค่อยๆพ่อ